หลายๆคนนะคะรู้สึกตัวในตอนเช้าก็รีบคิดเลยนะคะว่างานมันจะมีปัญหาอะไรนะวันนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เรายังแก้ไม่ได้ เราจะทำยังไงดี เจ้านายจะด่าฉันไหม ธุรกิจมันจะแย่ไหม ลูกค้าจะเรื่องมากไหม และแล้วนะคะ ทั้งวันก็มีแต่ปัญหาเข้ามานะคะ ดิฉันขอแนะนำว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ที่เรารู้สึกตัวในตอนเช้านะคะ ลืมตาขึ้นมาหรือไม่ลืมตาก็แล้วแต่ ให้คิดว่า เอ๊ะ ถ้าวันนี้สิ่งดีๆปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา มันจะเป็นยังไงนะ วันนี้ถ้าเจ้านาย โห ถูกใจในงานของเรามาก มันจะเป็นยังไงนะ วันนี้เจ้านายชมเราว่าเราทำงานเก่งเป็นคนดี เรารู้สึกยังไง ลองรับความรู้สึกดูนะคะ แค่เราจินตนาการเรายังรู้สึกดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ และพวกเราทุกคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเรา ตอนที่เรารู้สึกดีเท่านั้น มิฉะนั้นนะคะ ทุกๆเช้าคิดแต่เรื่องดีๆ ที่เราอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ แล้ววันนั้นทั้งวันเราจะรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดนะคะ เพราะว่าในชีวิตของคนเราทุกคนนะคะ จะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเท่านั้น หากเรามองหาแต่ปัญหา ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หากเราจินตนาการแต่เรื่องที่ดีๆ พูดเรื่องดีๆ คิดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ จะค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ การเรียนและด้านอื่นๆทุกด้านของชีวิตนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำเสนอต่อๆไป สวัสดีค่ะ